สุดท้ายนะครับในเรื่องของการสอบวิชาที่3นั่นคือ ความรู้ความสามารถในการ ความประพฤติ ความรู้เกี่ยวกับความประพฤติและการเป็นของสาชีพนั่นคือคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยม
อยู่หน้า176
หน้า176ครับเขาไม่ถามว่าความหมายคืออะไรครับ ที่นี่โทษนิดหนึ่งนะใครนับถือศาสนาอิสลาม มีน้องๆอิสลามไหมแล้วเราสอบครูมากี่ครั้งครับ2 ครั้งส่วนมากไปสอบที่ใต้ แล้วเขาออกคุณธรรมจริยธรรมของอิสลาม ออกใช่ไหมครับแต่ที่พี่เนี่ยขอโทษนิดนึงพี่ขอหนักไปทางในเรื่องของพุทธนะขอโทษนิดนึงถ้าอิสลามให้น้องไปศึกษานิดนึงนะครับนะศึกษาของอิสลามแต่พี่นี่ขอพูด ถ้าคิดว่าผมใช้คำพูดผิดผมขอพูดคำว่าพ่อใหญ่ขอพูดนะ พ่อใหญ่ไม่ว่าคนแก่นะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ก็ไม่รู้จักตัวเองเลยผมงอกแก่มาแล้วอย่างพี่ นั่นพ่อใหญ่ขอบอกว่า ไปดูไปศึกษาของอิสลามด้วยนะอาจารย์ฟังของอิสลามอาจารย์จะขอคุยของในเรื่องของศาสนาพุทธนิดหนึ่งนะขอโทษนิดหนึ่งครับสำหรับคนต่างศาสนา เพราะฉะนั้นคำว่าคุณธรรมคือคุณงามที่อยู่ในจิตใจของเรา คุณงามความดีอยู่ในจิตใจเขาเรียกว่าคุณธรรม ตามไหนที่เราเอาคุณธรรมออกไปปฏิบัติก็เรียกว่าจริยธรรม เราก็เลยต้องเรียกคำว่าคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กันไปด้วย นะครับ มันไม่ออกข้อสอบหรอกครับแต่ให้รู้ว่าคุณธรรมคือคุณงามที่อยู่ในใจเราเช่น ผมเห็นคนแก่คนนึง กำลังจะเดินข้ามถนน ทำไงแกจะข้ามได้โอ้หนอทำไงแกจะข้ามได้อันนี้เป็นความห่วงใยผมเป็นคุณงามความดีอยู่ในใจนั่นคือผมมีคุณธรรม ผมก็เลยไปจูงแขนแกข้ามถนน ไอ้ตรงที่ผมไปจูงแขนแกข้ามถนนนี่เขาเรียกว่าเป็นจริยธรรมคือผมไปปฏิบัติครับผม นะเขาเลยเรียกคุณธรรมกับจริยธรรมนี่ควบคู่กันไปด้วย เพราะคุณธรรมคือสิ่งที่ดีงามในจิตใจ จริยธรรมคือเอาคุณธรรมไปปฏิบัติครับผมนะเพราะฉะนั้นคุณธรรมที่พวกเราควรทราบนะครับไปดูหน้า177ครับวงกลมไว้นิดหนึ่งครับว่าพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านได้ทรงมีพระราชดำรัสและพระราชทานไว้เมื่อที่5 เมษายน ซึ่งเป็นงานเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานครครบ200 ปี รู้จักรักษาความสัตย์รู้จักข่มใจอดทนอดกลั้นอดออมนะครับแล้วก็รู้จักระวังความชั่ว ตรงท่านเขียนนะครับตรงกับธรรมะของพระพุทธเจ้า ตรงกับ
คารวาสธรรมสี่
คารวะธรรมสี่ครับ
ท่านเขียนนะครับ สัจจะธรรมะ ขันติจาคะ
ท่านเปิดหน้า180ดูนะครับจะตรงกับธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะของผู้ครองเรือน วงเล็บ5สัจจะธรรมะขันติจาคะครับนี่ออกข้อสอบถ้าไปสอบอีสานส่วนมากจะเป็นศาสนาพุทธนะครับครั้งแล้วออกหลายเขตก็แล้วกันนะครับว่า พระบรมราชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับตรงกับคารวะธรรมสี่ ของพระพุทธเจ้าก็คือสัจจะธรรมขันติจาคะนะครับ ตอนนั้นก็เปิดหน้า178ขึ้นมา คือธรรมะของผู้ปกครอง ซึ่งผู้บริหารควรเอามาใช้กับครูน้อย และครูน้อยควรเอาไปใช้กับเด็กน้อย นั่นเขาเรียกว่า ทศพิธราชธรรมนะครับ ทานศีลบริจาคะอาชวะมัตตวะตบะอโคทะอวิหิงสาคติอโลทนะท่านกะไปดูสักนิดหนึ่งว่าทานหมายถึงอะไรนะ
ทานคือให้
ทานให้
บริจาคะนี่คือเสียสละคนละความหมาย
มันต่างกันนะครับทานกับบริจาคะ ดูเนาะ
บริจาคกับทานต่าง
แล้ว179ออกข้อสอบเป็นประจำประจำนั่นคือกัลยาณมิตร
หลายเขตออกเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาครับ
เขตไหนออกข้อสอบครั้งแรกกัลยาณมิตรบ้างช่วยยกมือหน่อยครับมีไหมโอ้ก็มีเนาะงั้นท่านไปดูธรรมะของครู ครูเราจะยึดธรรมะกัลยาณมิตรครับ นั่นคือปิโย ครุภาวนิโย วัตตาวัจนกโม คัมภีรัญจะกถางกตา โนจักขาเนนิโยชเย จานมันจำไม่ได้หรอกครับวันนี้จำไม่ได้ ยังครับผมจะเลิก5 โมง ได้เงินไปแล้ว120,000ให้ไปแล้ว126,000 บาทจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว จะไล่อะไรตอนนี้นานหนีแล้ว ลาวชัยภูมินี่ มีใครเป็นลาวชัยภูมิบ้างเห็นมีคนจัตุรัสไหนจัตุรัสที่ไหน อ๋อแล้วอีกคนนึงอ่ะผู้หญิงนี่กลับหรือยัง ไหลแล้วนี่
ในคนไหนลูกชายพอไปบุญ
อยู่บ้านไหนจัตุรัส ส้มปล่อยโอเค
บ้านนาแซงใครคนไหน ไปหรือยัง
ลอยดีคนใช้พุ่มพ่อกันนะ ไปดู179ครับธรรมะของกัลยาณมิตรครับปิโยพฤติกรรมของครูที่ปิโยนะครับดูดีๆครูคนใดที่ให้ความสนิทสนมแก่ลูกศิษย์เพื่อให้ศิษย์มีความสบายใจและกล้าที่เข้าไปปรึกษา ครูทำตัวน่ารักเรียกว่าครูคนนั้นปิโยครับผมดูพฤติกรรมด้วยนะเขาจะเขียนพฤติกรรมแบบนี้ ครูคนใดที่ดูแลปกครองศิษย์ให้ศิษย์มีความรู้สึกอบอุ่นใจ และประพฤติสมควรแก่ฐานะเขาเรียกว่าครูคนนั้นน่าเคารพครับผมครูคนนั้นคือครู ดูพฤติกรรมดีๆครับของแต่ธรรมะนี้ ครูที่น่ายกย่องหมายว่าครูที่มีความรู้จริง ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมออบรมอยู่เสมอครูคนนั้นครับน่ายกย่องครับพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ภาวนิโย ครูคนไหนรู้จักพูดวัตตาหมายความว่ารู้จักพูดให้ศิษย์เข้าใจตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ที่เราตั้งไว้ เช่นอยากสอนให้เด็กตามเป้าหมายที่เกิดตรงนี้ตรงนี้หมายว่าครูนั้นพูดแล้วให้เด็กเข้าใจถือว่าครูคนนั้นมีวัตตา วัจนะขโมคืออดทนต่อถ้อยคำ เด็กจะถามจะซอกจะแทรกยังไงก็อดทนไม่ด่าเด็กนะ ครูคนนั้นวัจนะขโม ครูคนไหนกล่าวเรื่องล้ำลึกได้ครับแล้วให้เด็กเข้าใจได้ง่ายล้ำลึกนะครับมันจะต่างกับวัจนะขโมขอโทษมันจะต่างกับวัตตาวัตตาให้เด็กเข้าใจตามเป้าหมายเท่านั้นเองแต่วัตไอ้คัมภีรัญญากถางกตานั่นคือกล่าวเรื่องที่ซับซ้อน จนเขาเข้าใจได้ ถือว่าคนนั้นมีคัมภีรัญญากถางกตา และโนจักขาเนนิโยชเยครูคนไหนครับไม่แนะนำลูกศิษย์ให้เป็นเรื่องที่เสื่อมเสีย ครูคนนั้นจะได้โนจักขาเนนิโยชเยครับนี่ฝากไปดูนะครับตัวนี้นะ เลยหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจหนึ่งบางคนไปท่องมากซะเหลือเกินว่าพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แต่ถ้าเขาถามว่าไอ้ธรรมะของผู้เป็นใหญ่คืออะไรไม่รู้ครับ พรหมวิหารสี่อิทธิบาทสี่เป็นร้องนะฮะ ต้องรู้นะครับว่าธรรมะของผู้เป็นใหญ่เช่นผอ.ต้องมีธรรมะตัวนี้กับเรา เราต้องมีธรรมะตัวนี้กับลูกศิษย์เนี่ยเพราะเราเป็นผู้เป็นใหญ่ของเขาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับ ธรรมะที่ทำให้เราได้สองขั้นบ่อยๆทำให้เราได้วิทยาฐานะทำงานสำเร็จเขาเรียกว่าอะไรครับผม อิทธิบาทสี่เนี่ยให้ไปดูตรงนี้ด้วยครับธรรมะที่ทำให้ทำงานสำเร็จ
อันนี้คือครองงานนะครับอิทธิบาทสี่
180ธรรมะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน
อันนี้คือครองคน
ครองคนครับ ครองคนครองคน นั่นคือสร้างมนุษยสัมพันธ์กับมนุษย์เขาใช้สังฆาวัตถุสี่ครับ ถ้าอยากได้เขาเป็นเพื่อนรู้จักทาน ปิยวาจาพูดจาอ่อนหวาน อัตถจริยาคือว่าพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เขาสมานัตตาธรรมเสมอต้นเสมอปลายอันนี้คือสังฆวัตถุสี่เป็นธรรมะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนสร้างมนุษยสัมพันธ์
มันจะมีพรหมวิหารสี่อิทธิบาทสี่สังฆาวัตถุสี่คารวะธรรมสี่นะครับประเภทได้ลงท้ายด้วยสี่ออกข้อสอบบ่อย
คารวะธรรมสี่เป็นธรรมะของผู้ครองเรือน อิทธิบาทสี่นะครับคร
ของงาน
องงานนะครับ
ถ้าของตนนี่พรหมวิหารนะครับ
ครองตนนี้พรหมวิหารสี่ท่านเขียนนี่นะครับว่าพรหมวิหารสี่นี้ครองตน จริงไหม คารวะธรรมสี่นะครับโทษต้นนี้นะ
ขอให้ครับฆราวาสครับครองตน
คารวะธรรมสี่นี้ครองตน สังฆาวัตถุสี่นี้ครองคน อิทธิบาทสี่นี่คือครองงานครองตนครองคนครองงาน ครับอันนี้คือธรรมะที่ผมอยากให้ท่านศึกษานอกนั้นก็ลองไปอ่านเองสักนิดหนึ่งนะอ่านเอง